สวัสดีครับผม NuayNeuah วันนี้ผมจะมาเล่นเกม No More Room in Hell นะผมเกมนี้ก็เป็นเกมซอมบี้ที่เก่าอยู่พอสมควรนะผมไม่เคยเล่นเกมนี้เลยนะครับนี่เป็นครั้งแรกที่ผมเล่นนะฉะนั้นวันนี้ผมก็จะชวนเพื่อนมาเล่นด้วยนะครับเกมนี้จะเป็นเกมซอมบี้ที่จริงจังนิดหน่อยแล้วก็มีความสมจริงอยู่ระดับหนึ่ง นะผมตัวเกมจะเป็นยังไงเราไปชมกันเลยไปไอมิก
โอ้ยเออ
ไอมิกไอเหี้ย
I got one mag remaining.
อ้าวเรียบร้อยไอมิกโอ้โหไปเลยอ้าว เลิกกายร่างเลยไอมิกมึงหยุดเดี๋ยวนี้มึงกูจะยิงมึง
เออ
ไอมิก นี่แหละค่อยมัน
โอ้เฮ้ยซองธนูอะ
ฮะอะไรอะ ซองธนูเราไม่มีธนูไง มีมีด
อ่า
โอ้ยังมืดเลยอะไฟแช็กแป๊บ ว่าจุดทีเดียวติดส่องไฟเอ้ยกูเป็นตัวอะไรอะเอ้ยบิ๊กมึงเป็นลุงหัวล้าน ลุงหัวล้านนี่จ่อไฟ
มึงเป็น เอเจนต์คนหนึ่งวะใส่เสื้อโค้ทใส่เสื้อโค้ทยาวยาวสี
สีไฟ เชีย มิกดูบุหรี่ไหม
ไอ้เหี้ย
อ่ะกูมีไฟเอ้ยมึงลองจุดไฟแช็กดิเป็นไงอะ
กู
อ่ะฮะ อ๋อมันไม่เห็นตอนฉี่วะมือมันถืออะไรอะมือไม่เห็นถืออะไรมือกำอะไรไม่รู้อะ
มือมึงก็ถืออะไรไม่รู้อะ
เอ้ยได้กุญแจมาแล้วเปิดประตู เอาเปิดไงอะ เปิดไงอะ
จี
อ๋อขอหาอาวุธก่อนไม่มีอาวุธเลย ท่อเหล็กแล้วกันมาท่อแป๊บเหล็กนี่แหละของดี
มึงไฟฉายไหม
หามาเดี๋ยวเล่นไฟฉายให้ อันนี้
เฮ้ยมีไฟฉายด้วยวะ
ซอมบี้หนึ่งตัว ฟาด
ไฟฉายเฮ้ยปืน
ฟาดตายตายตัวหนึ่งตายตัวหนึ่ง มีเอ้ยปืนเก็บก่อนเลย
อ่ามึงเอา ปืนไหม
หยิบปืนหยิบปืน หยิบปืนขึ้นมา
เอ้ยตรงนี้มี
เช็คก่อนเหลือกี่นัด 5 นัด
เชีย
มีปืนกระสุน5 นัดโอ้ยไม้เบสบอลเปลี่ยนได้ไหมวะ มีค้อนไม่เอาแล้วกันเหนื่อยง่ายเอ้ยลูกโม่เก็บเลย แป๊บนึงนะดูก่อนลูกโม่ใช้กระสุนอะไรอะ ลูกโม่มีกี่นัดนะ.357 6 นัด มีอยู่เต็มแม็กหนึ่งพอดี
ที่ บาเลต้าเอ้ยเดี๋ยวไอของมึงใช้อะไร
.357 .357 กับ12 เกตอะเฮ้ยตีทะลุซอมบี้ได้วะเรียบร้อยโอ้โหชิลเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันกัดมันกัด มาจากไหนเนี่ยเฮ้ยโอ้โหดีนะไม่โดนกัด ไอเวนฟาด ง้าง แท่นกระบาล แท่นกระบาลหัวระเบิดไปเลย เฮ้ยซอมบี้เดินมาจากไหนอะตรงนี้ไอ้มิกซอมบี้มันเดินทะลุมาตรงนี้เต็มเลยเนี่ย เฮ้ยอย่าเข้ามา
แบบ
เฮ้ยตีไม่โดน เฮ้ย ตี
เฮ้ยมีผ้าพันแผล
ตีโอ้ยโดนกัดโดนกัดเอ้ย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  อย่าเอาตีกันทำไมเนี่ย
เอา เหี้ย
เจ็บเลยเลือดก็เป็นสีอะไรอะ มันเช็คเลือดตัวเองไม่ได้อะ
อ่าส้ม
ส้มแล้วโอ้โหเนี่ยจบละ fighter กู เฮ้ยในห้องนี้มีซอมบี้ ง้างแท่นกระบาล ฟาดเข้าไป โอ้ เยอะว่ะ เยอะ
โอเค
เยอะเว้ย เยอะเว้ย เออส่องไฟหน่อย ฟาดเข้าไป หัวแตกหัวแตกหัวแตก
เหนื่อยยังเหนื่อยยังเหนื่อยยัง เหนื่อยยัง
ยังไม่เหนื่อย ยังไม่เหนื่อย น่าจะพอไหวอยู่
โอเค
เฮ้ย ทำไมตัวละครมันนั้นจังวะ ถึกจังวะ ไม่เหนื่อยเลย กั้นกระบาลไป จัดว่าเป็นเรื่องที่ดี กระสุนอะไรไม่รู้ เก็บก่อน เดี๋ยวกลับแป๊บ เช็คก่อน ได้อะไรมา9 มม
เอ้ยเอามามามา
ใช่ไหม โอเค โอเค
มาใช้อยู่
เอาไปเอาไป เอาไป เอาไป
กูมีสองกระบอก
เอาไป เอาไปไฟฉายเดินตามมา เดินตามมา เฮ้ย นี่กระสุน.45แน่นอน เอาไม่ใช่วะ เออ ก็.45แหละ.45ใช้ไหม
ใช้
ไป กูใช้แค่.357เกมนี้มันก็จะน่ากลัวนิดหน่อย
เอ้ยเดี๋ยว
ได้ยินเสียงปืน
อันนี้คราวนี้กูนำก่อน
โอเค ได้ นำไปเลย ยิงมัน เออแหละ ยิงมาเลย เรามาดูลุงหัวล้าน เดินนำดีกว่า
เอ้ย กูหยิบไม่ได้
คอมพิวเตอร์
มันคืออะไรอะ ระเบิด
โมโลทอฟ
สารเคมี
ฮะ ระเบิดสารเคมีเหรอ น่าจะ มันน่าจะไม่ใช่ key item น่าจะเป็นแค่ของทุ่นแรงเฉยๆ ไม่ต้องสนใจก็ได้มั้ง โอ้โห ซอมบี้เต็มเลยมิก ยิงไหม ยิงก็ดีนะ ยิงเลยดีกว่า
เดี๋ยว สัตว์
Critical ยิงเอง กี่นัดแล้ววะเนี่ย กูขอแล้วกัน โอเค หมดยังวะ เช็ค เหลือนัดนึง
ตัวหนึ่ง
ขอตัวหนึ่งขอเพราะเหลือนัดเดียวแหละ ยิงให้หมดไปเลย ไหนอะมา ยิงเอง อย่าบังนะ ขอแบบ critical clear shot เฮ้ย ตัวมุม หมดพอดี เฮ้ย เดี๋ยวกูเอง ฟาด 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 เอ้ย เอ้ย อย่าโอ้จับ โอ้โห กูเหนื่อย กูเหนื่อย กูเหนื่อยครับ
ครับ
เฮ้ย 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 มิก ปืน ต้องปืนแล้วมิก หนึ่งนัด หนึ่งกระบาล ไม่ต้องเล็งนานก็ได้ ขอแค่ยิงเข้าหัวก็พอปืนนี้
เหี้ย หลัง
ฮะ ไหน ยิงดิ ยิงเลย สองแป๊บ เฮ้ย ซอมบี้วิ่ง ซอมบี้วิ่ง
กูอยู่ห้องน้ำอยู่
ควักลูกซองแล้ว โอ้โห เฮ้ เป็นฝูงเลย
แบบ
ไหนตัววิ่งอะ เคลียร์ห้องแป๊บ ยิง
เดี๋ยวไปเสริม
หมดยังวะหมดแล้วหมดแล้ว เกือบแย่
นะ
ยัดก่อนเหลือ3นัด เฮ้ยโอเคกระสุนลูกซองเสริมพอดียัดก่อนมีกระสุนลูกซองไหม drop ให้หน่อย โอเคขอบใจมากเอานี้ไปเอานี้ไปของแลกเปลี่ยนนะเอา9 มมไป เฮ้ยประตูนี้เราต้องเปิดใช่ไหม เปิดไงอะ
ใช่เราต้องเปิด
เราต้องหาอะไรมาเปิดแน่ๆเลย
หรือว่านั่นวะไอ้ระเบิดอ่ะ
ระเบิดเหรอฮะระเบิดสารเคมีเหรอน่าจะเป็นแค่ของทุ่นแรงเฉยๆไม่ต้องสนใจก็ได้มั้ง
อ่า
ลองดู ใช้ว่ามันต้องใช้ IED เพื่อระเบิดกรงจริงด้วย มันกดเช็ค Objective ได้อะกด C อะ
โอเค
ตรงไหนนะตรงนี้ใช่ไหม วิ่งเลยโอเคถอยออกมาเดี๋ยว clear shot โอเค แล้วไงต่อ เบรกอะไรวะ break off the lock เบรกล็อกยังไงอะ คำถามคือเบรกล็อกไหนเบรกล็อกนี้เหรอ ให้เราโดดลงไปตรงนี้เลยนะ เฮ้ยเอาจริงดิ โอ้โห เชี่ย เอาไงมิก
อ่าเคลียร์ตัว เคลียร์ตัวที่สงสัยว่ามันวิ่งได้ก่อน
มันมีตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้ดิประเด็น ไม่รู้ขอสอยตัวนี้ก่อน ขอเล็งสักพักหนึ่งเพื่อ critical shot หัวแตกไปหนึ่ง ลงเลยดีไหมวะ ลงเลยแล้วกัน โอเคไม่เจ็บไม่เจ็บลงได้ ตั้งรับเตียงตั้งรับเตียงตั้งรับ เตียงตั้งรับยิงยิงเลย เชี่ยยิงพลาดชิบหายแล้ว เฮ้ยหมดหมดกูกระสุนหมดแป๊บ โหลดแป๊บ ไม่ต้องเอ้ยยิงไม่โดนเวนเอ้ยปืนกูมันกากแป๊บนึง รอ critical หน่อยแล้วกันเพื่อหัวแตก หัวแตกอ้าวหัวไม่แตกอะไรนะเดียวตายก็โอเคแล้ว ไอ้นี่หัวแตกว่ะ ยิง ยิง เฮ้ยหมดหมดกระสุนหมดกระสุนหมด ไอ้พวกนี้ไม่ต้องยิงมันก็ได้มั้งเอ้ย ไอ้บิ๊ก เฮ้ยนัดเดียวหัวแตกสองเลยเว้ยสุดยอด โหดโหดเหลือกี่นัดวะ
เฮ้ย
ไอ้พวกนี้ไม่ต้องก็ได้มั้งเดินผ่านก็ได้ไม่น่ามีปัญหาอะไร ไปวิ่งวิ่งดีกว่าวิ่งดีกว่าวิ่งดีกว่า เฮ้ย ข้ามได้ไหมข้ามไม่ได้ชิบหายแล้ว วิ่งได้ไหมวิ่งได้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 
มีลูกซอง
มีอะไรไหมแถวนี้ ไม่มีของเลยเหรอไม่มี มีก็ไม่หา
ไม่มีก็หนี
ไม่มีก็หนี
ไปทางขึ้นได้
ไหนทางไหนอะโอเค เฮ้ย ชิบหายแล้ว ดัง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  อีกนัดหนึ่งให้มาเลยแล้วกันหมดพอดีหมดแล้ว กระสุนหมดแล้วเอ้ยมิกยิงให้หน่อยยิงให้หน่อยถ้ามึงจะยิงอ่ะ อ้าวเชี่ยเออไม่เป็นไรยิงตรงนั้นไปเลยยิงนั้นไปเลยยิงนั้นไปเลย เฮ้ยอย่าเข้ามาเอ้ยอย่าเข้ามาเว้ย ฟาด แป๊บ
รีบๆหน่อย
เฮ้ยฝากดูหลังให้หน่อยโอเคเรียบร้อยประตูเปิดแล้ว
โอ้
เฮ้ย เฮ้ยเหนื่อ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 ยโดน เวนเอ้ย เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย กูติดเชื้อปะเนี่ย ไม่รู้อะ
มียาอยู่
ยิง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  โอเคสวย เล็งก่อนเผื่อพลาดไอ้ตัวหนึ่งกูเอง โอเคสวย เฮ้ยสองตัว เลยกันเอง อีกนัดหนึ่ง นัดสุดท้ายมั้งเนี่ย เฮ้ยประตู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 
เก็บไม่ได้
ไอ้มิกมันเกือบเดินเฉียดกูยิงพอดีไอ้มิก เดินตัดหน้าปืนกูเฉยดีดีไม่หัวแตกตามซอมบี้ไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว อย่ายิงนะอย่ายิงนะ ไอ้เหี้ย ฟาดหัวแตกไปเออท่อเหล็กแรงว่ะ โอเคห้องเคลียร์ห้องเคลียร์ กระสุนลูกซองก่อนเลย เช็คมุมแป๊บ โอเคห้องนี้เคลียร์ ไม่มีปืนกระบอกหนึ่ง มีผ้าพันแผลกับกระเป๋าพยาบาล พังปั๊บโอเค เราต้องเข้าไปในห้องนั้นสินะ มิกมีปืนไหมอ่ะ มานี่ดิมานี่ดิ เออ เฮ้ยตก อ้าวไม่ใช่เหรอนึกว่าซอมบี้ต้องบล็อกประตูเหรอเฮ้ยธนูธนูในห้องมีธนู
เออ
AK โหลดแป๊บนึง โอเคมีกระสุนเยอะอยู่ ได้กุญแจมาแล้วได้กุญแจมาแล้ว
ลูกซอง
รอแป๊บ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 
AK อีกแล้วอ่ะ
ล็อก อ้าว โอเคล็อกแล้ว push the cart ผลักอะไรวะ cart รถ push the cart cart อะไรวะ cart นี่คืออันไหนอะหมายถึงอันนี้ปะ เออนี่แหละ โอ้โหมิก เต็มเลย เราต้องออกไปข้างนอกเพราะฉะนั้นยิงเลยมิก ยิง เอ้ยเข้ามาทำไมใครใช้ให้เข้า เปิดประตู เฮ้ยเด็ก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  หมดยังวะเนี่ย เหลือกี่นัดวะ เหลือนัดเดียว
นัด
เก็บนะเก็บกระสุนนัดสุดท้ายไว้ยิงตัวเองแล้วกัน ไปออกเลยเคลียร์แล้วเคลียร์เคลียร์เคลียร์ระดับหนึ่งแต่ไม่ได้เคลียร์ขนาดนั้น เออนี่ไงคาร์ดอยู่นี่ ผลักไงอะดันอย่างนี้เลยเหรอ
แป๊บกูเคลียร์ก่อน
คมกันน้อย เฮ้ยเสียงอะไรวะกูจะยิงเลยแล้วกัน เฮ้ยถอยไป โอเคเหลือแค่นี้กูใช้นั่นดีกว่า เข้าแป๊บฟาด โอเคดันเลยมิกดันเลย ดันเลยเดี๋ยวกูเคลียร์ให้ เฮ้ยซอมบี้วิ่งซอมบี้วิ่งซอมบี้วิ่ง โอเคตาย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 ซอมบี้ติดไฟมันวิ่งได้ระวัง
<laughs> ลอยเลย
ลอยเลยอ่ะ เฮ้ยเชี่ยเกือบโดนไอ้มิกไอเวน เอากระสุนหมด เฉยกูไม่ได้บอกเพื่อนว่ากูจะยิงเมื่อกี้นี้ ยิงเลยยิงเลย เชี่ยโคตรเสี่ยงเป็นเรื่องจริงเมื่อกี้ตายแล้วเนี่ย เอางี้มึงเคลียร์ทางข้างหน้าไปเลยกูดันเอง
ได้ อีก9 นัดกว่า
อ้าวติดอะไรอ่ะโอเคไปมิกเดินเฉียงขวาหน่อย เออนั่นแหละ โอเค รูทวอเตอร์รูทน้ำ เดี๋ยวกูลงไปเคลียร์ให้กูถือลูกซองดีกว่า โหแล้วมืดสัตว์
เคลียร์ด้านนอกโอ้โหกี่ตัววะ
ฟาดตายเฮ้ยข้างในมีกระสุน.45เฮ้ยอะไรอะ ซองฮานูเหรอวะ ไม่ใช่ไดนาไมต์เอ้ยเจอระเบิดว่ะถังน้ำมันเอ้ยข้างในนี้กระสุนเพียบเลยว่ะมิก.45พวกการ์ตูน ตระกูลปืนพกเต็มเลย
แป๊บแป๊บแป๊บ
ลงมาหยิบ ลงมาหยิบได้ วางถังน้ำก่อน ต้องดันกลับ แต่อย่าเพิ่งกลับเอ้ยอะไรวะ กดตีไม่ติดเมื่อกี้นี้เป็นไร objective ขึ้นเหรอวะ ฟาด ฟาด ฟาดไปดิโอ้โหเกือบแล้วไหมล่ะโอเคมิโกกูจะดันน้ำต่อ ดันอยู่ดันอยู่ดันอยู่เอาไอ้มิกเป็นไร
เออ
ไอ้มิกเอ้ยกด V กด V ตัววิ่งเหรอไม่ต้องไม่ต้องตัวนี้เองไปเคลียร์ข้างหน้าไปเคลียร์ข้างหน้า เฮ้ยเด็ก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  เอ้ยเชี่ยมาจากไหนวะเนี่ยเริ่มเยอะเริ่มเยอะโอเคกูว่าต้องยิงแล้วอะ เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อน เด็กมา
เด็ก
ซอมบี้วิ่งเดี๋ยวกูยิงเองซอมบี้วิ่ง เชี่ยมันไม่ตายอีก เฮ้ยไม่โดนเชี่ยเอ้ย มันอึดจังวะมันไม่ได้อึดกูยิงไม่โดนดันดันต่อดันต่อดันต่อ โอเคหาน้ำหาน้ำเอ้ย เคลียร์ข้างในแป๊บ อย่าขวางสิวะ โหลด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  สภาพเละโคตรเละยิงเฮ้ยมันไม่โดนอีกตัวนึงได้ไงวะเนี่ย เฮ้ยไม่เก็บบวกเยอะเดี๋ยวก็ตายกูขอให้มึงคุ้มกันเฉย
เด็ก
เอา โอเค กำลังจะขนของออกไป ระวัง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 อย่ายิงกูนะอย่ายิงกูนะกูออกมาแล้วก่อนไอ้เหี้ยของตกของตก โอเค เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว โอเค ดันรถดันรถ ยิงไปยิงไปนั่นแหละถ้าเล่นคนเดียวก็ไม่ผ่านอะ
ช่วยยิงหน่อยกูว่าด้านหน้า
โอเคเดี๋ยวเคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนค่อยไปโอ้โห โอเคโคตรเยอะ อ่ะยิงตัวนั้นไปแล้วกัน เฮ้ยไม่โดนได้ไงวะ มันไม่โดนหรือมันไม่ตายวะ หลังมาไม่มา หมด เคลียร์ฟ้าให้
ได้
เด็ก ดีนะเห็นก่อน วิ่งมาทำไมเราเฮ้ยอีกตัวหนึ่งเฮ้ยหมดกระสุนหมด ชิบหายแล้วมิก ยิงให้กูหน่อยยิงให้กูหน่อย เฉยออกไป เหนียวไกลดีนะสับปืนไว้พอดี เวนเอ้ยเกือบแล้ว ประมาทไม่ได้จริงๆโหลดแป๊บพบกันหน่อย อันนี้เคลียร์ธรรมดาแล้วกัน ไม่ต้องใช้หรอก ไม่ต้องยิงทางกู เดี๋ยวกูบอกให้ช่วยเองเอ้ยอย่าจับไอเวนนี่ ฟาด ฟาดเอ้ย เชื่อแล้วกูจอเทาแล้วอ่ะมิก พลาด อย่าเชื่อกูจอเทาแล้วมิกกูจอเทาแล้ว ก็ต้องยิงแล้วอ่ะ
มี first aid
กูไม่มี first aid
มี first aid อยู่
กูไม่มี first aid ขอหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์
เอ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งเคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อน เราจะฮิวซึ่งหน้าอย่างงี้ไม่ได้นี่ซอมบี้เยอะจังวะ
เคลียร์ก่อน
ว่าเราไม่ไปไหนเราน่าจะโดนล้อมมะเนี่ย หลุดอะไรวะหลุดเดอะกูเอาน้ำมัน
โหลด the fuel
อยู่ไหนอะ
แบบ
น้ำมันในรถนี่ บอกขึ้นรถนี่โอเคเดี๋ยวเอาน้ำมันก่อน คุ้มกันหน่อย ได้มาแล้ว punch card มีไมกี้ต้องดันรถไปหาไมกี้มิกขอยาหน่อยเดี๋ยวเคลียร์ข้างหน้าเอง drop เลย drop
แบบ
โอเคเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
drop แล้ว drop แล้ว drop แล้ว
แป๊บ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  โอ้อยู่ไหนอะ ใช้ยาแบบคุ้มกันหน่อย คุ้มกันหน่อย เฮ้ยกระดกยาแบบ ยาเม็ด
กระสุน flare ว่ะ
เรียบร้อยโอเคกลับมาดีขึ้น เลือดก็เป็นสีอะไรอะ
สีส้ม
โอเคอย่างน้อยก็ยังดีกว่าเมื่อกี้เมื่อกี้น่าจะเป็นสีแดงโอเคดันรถก่อน เฮ้ยหลังมันมาทางนี้
มันดันไปทางไหน โอเค
โอเคเรียบร้อย โทษขนเอางี้มิกมึงขนกูคุ้มกันเอง ขนเลยขนไปขนไป ผมไม่เอ้ยยิงพลาด โอเคแกได้อยู่ ง้างอย่างช้าไอเวน อ่ะมาแล้วมาแล้วช่วยอยู่ไอคนที่นั่งในรถก็มาช่วยกูเลย อ่ะแล้วไงต่อ
Reconnect cable power
เอ้ยกระสุนลูกซอง เก็บแป๊บ มันบอกให้ทำอะไรนะ
โหลด Reconnect power cable
เราต้องไปหา
Quarantine gate นี่เลย
ต้องหาจากไหนวะฝั่งโน้นเลยเหรอ จะบอกนะฝั่งตรงข้ามอะ เชี่ยก็คงจะเป็นอย่างนั้นแหละสภาพ
ใช่
อ่ะยิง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  อันนี้อะไรอะ มันคือ อ๋อ เอานี้ใส่นี่โอเคเรียบร้อย อันนี้คือไงอันนี้คือผ่านแล้วเหรอ
ไม่รู้
อ้าวรถไปแล้วแล้วไงต่อ เราต้องวิ่งเหรอวิ่งกลับเหรอวะ เฮ้ยเฮ้ยเตรียมลูกซองแป๊บ ลูกซองกูอยู่ไหน เสียงอย่างนี้ไม่ดี
นำเลย
เฮ้ยเฮ้ยตัววิ่งตัววิ่งตัววิ่งวิ่ง วิ่งวิ่งยิงหน่อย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 
หมด
เออกูยิงให้ เชี่ยเยอะเยอะเยอะอะไรวะเนี่ย เซอร์ไพรส์ผู้เล่นอย่างนี้เหรอ รถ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  เมกเมกกลัวเยอะว่ะวิ่ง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 ดีกว่าวิ่งดีกว่า วิ่งเลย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  โอ้โหเชี่ย เราต้องไปขึ้นรถ อาชีพหายเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยซอมบี้ซอมบี้ หลังเข้าเชี่ย
โอ้ย
เชี่ยเชี่ยเชี่ยวิ่ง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  เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย ซอมบี้แหลก ซอมบี้แหลกไอ้เชี่ยเล็งยิงหัว
เดี๋ยวเดี๋ยว
อย่างน้อยกูยังไม่โดนกัดกูยังไม่ติดเชื้อกูโอเค กูโคตรไฟ แป๊บแป๊บอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งหยดโหลดก่อนโหลดก่อนโหลดก่อน
.22มี .22อยู่
เอ้ยเอ้ยมิกมิกทางนี้ทางนี้ทางนี้
อะไร
ทางนี้ทางนี้ซ้ายซ้ายวิ่งออกซ้าย วิ่งมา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 
ครับ
เร็ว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  มิกมามีมาได้ไหมเนี่ย
เอ้ย
มึงมาได้ไหมเนี่ย
มาแล้ว มาได้มาได้อยู่มาได้อยู่
วิ่งมาเร็ววิ่งมาเร็ววิ่งมาเร็ว ถอยไปถอยไปถอยไป อ้าว อ้าวอันนี้คืออะไรอะ overrun คืออะไรวะคือเราหนีรอดได้ไหมเนี่ยอ้าวอันนี้คืออะไร alive อันนี้คือเรารอดใช่ไหมอันนี้คือเราชนะแล้วใช่ปะ
ไม่รู้งง
ไม่รู้ไม่บอก <laughs> อย่างนั้นเหรอ
<laughs> งงเฮีย
งงเลยไม่รู้ว่าชนะหรือแพ้แต่ที่แน่ๆคือเรายังไม่ตายวะ โอเคครับทุกคนก็บอกเลยว่าเกมนี้นี่สนุกนะครับแล้วก็เล่นยากพอสมควรนี่ขนาดเล่นกับเพื่อนนะเนี่ยถ้าเล่นคนเดียวจะขนาดไหนเนี่ยบอกเลยว่าเกมนี้ยากนะครับ เกมนี้ก็เป็นเกมฟรีนะผมนะใน Steam ทุกคนสามารถไปหาซื้อกันมาเล่นได้นะผมส่วนถามว่าถ้าจะเล่นเกมนี้อีกไหมก็ ผมจะนัดเพื่อนเล่นแล้วกันนะถ้าเพื่อนมันว่างผมก็จะเล่นอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะเพราะว่าผมเล่นเกมนี้ไม่น่ารอดนะผมเล่นคนเดียวโอเคนะผมนะก็สำหรับเกม No More Room in Hell ผมก็ขอจบไปได้เพียงเท่านี้ก่อนนะผมนะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมนะโอเคแล้วผมก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนไปแล้วสวัสดีครับผมขอบคุณนะที่ดูจนจบและทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้มากโอเคครับไปแล้วบ๊ายบาย